สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ้าไามาสบุญสุขคนเนาะมันนี่ก็อ่านาเนาะอ้อมาใส่กระตุกอาบัสีเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คืออุปกรณ์ใส่อาบาสีเนาะมันนี่ก็ใส่สิบสองตุกเนาะมาสมมาเบิ้งนในกนวมาสีได้ยูบอเนาะอุปกรณ์ในการใส่ก็มีกระตุกนี่เนาะกระตุกที๊ยดไว้เนาะแล้วก็หัวหานนี่เนาะหัวหาน สิ่ไส้ลงเบิงว่าสิถือหรือบ่ถือเนาะก็หับสมมาฟังํำกันเนาะใส่นี่กะใส่ประมาณแต่เศร้ารู้ว่าแต่ตอนเท่งเนาะจนคำยังมา,ยาหยามเบิงเนาะว่าสีได้หรือบ่าได้ก็ตอนนี้ก็สีใส่เนาะนี่เนาะถามสม้มก่อนสิใส่ก็ตักกูฮานใส่กระตุกนี่ก่อนเนาะนี่ตักใส่จนครึง่งเนาะครึ่งนี้ ใส่จมเครื่องแล้วกันเอามาใส่เนาะใส่ในน้ำนี่เนาะบอนใส่ก็ต้องน้ำใส่ใส่เนาะแล้วก็มีปลาสิวเนาะนี่บรรยากาศยุ่ยอยู่นานเนาะอันนี้ก็ชิลองใส่แล้วเบิ้งเนาะสิได้หรือไม่ได้ก็หับสมมาพังน้ำกันเนาะมาเบิ้งน้ำกันเนาะอนนี้ก็ข้อใส่ก็เนาะบ่มีมือกล้องเนาะทำผสมสิใช่ก่อนเนาะ ทานผสมตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวชะตาให้เบิ้งเนาะพอปลาสิกินหรือโบกินเนาะนี่ตอนนี้ก็ใส่แล้วเนาะเดี๋ยวชะตาให้เบิ้งแต่ละรางเนาะนั่นผมได้ไเนาะผมไม่ไมเนาะผมเ,เท่าผมตีเนาะโบกคงก็บกเลยเนาะ เดี๋ยวสุทายเบิ้งแต่ละบอนแต่ละบอนเนาะนี่เนาะนี่ก็ใส่เนาะน้ำก็เลึกๆเน่เนาะตอนนี้ก็ใส่ขบหมืนแล้วเนาะใส่ขบหมือนคูรางล่ะน้ำในลายเนาะทำไมเนาะเคลียวๆนี่สิได้หรือไม่ได้ก็มาลุ้นมาเบิ้งน้ำกันเนาะตอนแรกนี่สิมายามให้เบิ้งเนาะ บรรยากาศยู่งเหย,ยู่หนาอยู่นองเนาะนี่เนาะทานผสมตอนนี้กปลากำลังห้ามากินเนาะนี่จทยเบิ้งเนาะนี่นี่ปลากำลังห้ากินนู่กำลังใส่แล้วเนาะปลามันกำลังห้ากินเนาะเดี๋ยวตอนคำสิมาหยามนี่เบิง้ง ก็หอนอักซิมว่าแจ้งน่นเนาะแต่มันกำลังห้ากินเนาะนี่เห็นบ่ท่านผู้ชมบรรยากาศยุนองเนาะนี่ก็ใส่ครบม็ดขุลางแล้วเนาะตอนนี้ก็ตอนนี้มันกำลังห้ากินเนาะนี่ นี่ก็คือบรรยากาศเนาะอยู่ยุ่หนาเนาะยุ่หนาแล้วก็มีน้องพอมีนอ้องดิฉัยให้เบิ้งแต่ละล่างแต่ละล่างเนาะนี่หามสมปลากำลังเข้ามากินเนาะดิฉันชมให้เบิ้งเนาะ ตอนนี้ก็สิเโลมือเทงอะเนาะตอแหลงยังมายามนเอน่ะเหมือนในกาศอยู่นองเนา่อยอยูหนาโอ้ปลากันแล้วเขากินเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิมือเทงนเนาะทาง,งกะโหกกะลี ตอนนี้ก็ใส่ครบมดแล้วเนาะสิบซองกระตุกเนาะสีได้หรือไม่ได้ก็ถ้าราเบิ้งตอนแหลงเนาะตอนแหลงสียามให้เบิ้งเนาะแต่ก็สี้่าให้เบิง้ทงทำผสมตอนนี้ก็หอดสมุนยามแล้วเนาะคำเลยใส่แต่ตอนสิบสองโมงจนหอดสี่โมงอะเว้าห้าโมงเลยมายามเบิง้งวันนกันเนาะตะเวนจนชีตกเลยนาะฟูเดี๋ยวชี้ท่าให้เบิ้งเนาะ คนยาำชิดือลบือถือมารุ่นนำกัน,นเนาะพ่อแม่พี่น้ ai, งนนนอ,นอง,าอางลางทำบิดเนาะตุกนี่ตุกทำบิดชิดไทยเบื้องตือลบือถือเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องถืออยู่ไหนปาศีอยู่ถือลอยๆลางทำบิดกรรมผสมลางทำบิดกระถือแล้วเนาะพูนปาศี tục nương ấy thế đó, phẩm vi túc tục tham mít đây ờ, tục tham mít cà lai như thế đó, để thoát khổ từ nó này khuôn thư lái tơm ตุกที่ชออ่องหนอมาเนี้เนาะทาเบินี่ไบพี่นอ้องตุกที่ช่องกับมาน,นอยู่หนะโอถือมาบลายล่นะมานด้วยตุ๊กช่องมนเลยมีกระตุกทันนิดหนอะอันนี้กระตุกที่ช่องโหเดี๋ยวสิดทายล่างต่อไปเนาะเท่าก่อนนะทำสม ตอนนี้กมาอดล่างที่3เนาะ <c ười> เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งก่อนยังอย่าม,มนมาเนาะล่างที่3ก็ถึงเนาะนี่พ่อแพี่น้องล่างที่3ก็ถ้ล่เดังอพอได้มกได้อึบอยู่ีพอพี่น้องน,นี่ล่างนีก็ถล่างที่ นี่เฮาวๆป่าถึกลายนี่ผ่อพี่น้องเดี๋ยวสิยามก็เนาะเชียขึ้นมาแล้ยังสิทายเบิ่งเนาะตอนนี้ก็ได้เฮาก็ซองด่างก็ได้แล้วเติมเนาะซองตุกอันนี้ก็พูดถือไปลายเนาะอันนี้ก็ วาได้มกได้อึบยีนอยเนพี่น้อ,นองเดชกันเนาะฮผมพี่น้อ,ทอ,นนอ,องอทุกที่ซี้ยังก็ท่อเนาะนี่โอ้จบุญกคักสะะจเลยเนาะุกที่ 4. นี่สิคำนะเนาะพี่น้องเดินสิยามให้หมอดอย่างไทยเบื้องบนเดียเนาะ มันสิค่ํนนานอยะามมนี่ก็ล่างที่5เนาะล่างที่5ถือหักเยเนาะนี่าาข้าวเต็มทุกเลยเดี๋ยวสิเบิ่ง,งล่างต่อไปเนาะเดี๋ยวยังกู้บ่เดียวอาซิวพอได้มกมพี่น้องตอนนี้ก็ถือเนาะ นี่ยังกินอยู่เนาะโหยังมายาอยู่ทื่อีน,นี่งกับอูนอ่าในกระซิกูก้กันเนาะมันนี้นี่คือบรรยากาศยามแรงเนาะจนค่ำมไปเลยเนาะเสิร์ฟแต่ตอนสิบสองโมงข้ายัางกู้เดี๋ยวซิ่กุกันเนาะยามมืดเลยยังทายเบิ้งบาดเดียเนาะสีได้ลายเรือบาลายกะบหากเบิ้งเผาสมืกันเนาะคอ ขอกตกใส่อาปาก่อนเนาะนี่ทายเบิ่งมาเดียวเนาะทานส้มตอนนี้ก็ยามเฮืม้อยเนาะี่สิทายเบิ่งเนาะยามืะสิตุกได้ลายเตพุ่นเครื่องคองได้ฮอดโลนึงพอได้อึ

คลิปนี้ก็สิคอจบเพลงเท่านี้นเนาะใครที่เข้ามาบ้องแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่นอนนี่ก็ไม่บาง